ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการเพื่อสังคมไทยค่ะ ในวันนี้พลตรีนเรศ ฐากูลโกรา และดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ ขอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังคงที่จะกล่าวถึงหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับในวันนี้ค่ะ เราก็จะเริ่มกันที่หลักการทรงงานข้อที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ เรียกว่าองค์รวมค่ะ
ครับสำหรับหลักการทรงงานนี้นะครับในการที่จะพระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับโครงการหนึ่งนั้น จะทรงมองเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็แนวทางแก้ไขอย่างเชื่อมโยง อย่างครบวงจร ทรงเรียกวิธีนี้ว่าองค์รวม ซึ่งหมายถึงการมองเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแบบบูรณาการ และกำหนดแนวทางแก้ไขอย่างเชื่อมโยง โดยพิจารณาครบทุกด้านของปัญหา พร้อมแนวทางแก้ไขอย่างเชื่อมโยงกันเป็นระบบ เช่น กรณีของทฤษฎีใหม่ ซึ่งจะมี สาม ขั้นตอนก็คือ ขั้นที่หนึ่งคือการมองในเรื่องของการบริหารจัดการที่ดิน ตั้งแต่การถือครองที่ดินของประชากร โดยเฉลี่ยที่ดินประมาณ สิบถึงสิบห้า ไร่ และแหล่งน้ำอันเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญในการประกอบอาชีพ และเป็นเรื่องพื้นฐานของเกษตรกรในการพึ่งตนเอง คือพออยู่พอกินก่อน เมื่อพออยู่พอกินในขั้นที่หนึ่งแล้ว จึงจะขยับขึ้นมาในขั้นที่สองก็คือ การให้เกษตรกรรวมพลังกันในรูปกลุ่ม หรือสหกรณ์เพื่อการจัดการและการตลาดสำหรับผลผลิตที่เหลือกินเหลือใช้เมื่อขั้นตอนที่สองแข็งแรงดีแล้ว จึงจะขยับมาสู่ขั้นตอนที่สามก็คือการรวมกลุ่ม รวมพลังชุมชน ให้เกิดความเข้มแข็ง เพื่อพร้อมที่จะออกไปสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสังคมภายนอกได้อย่างครบวงจร เพื่อยกระดับไปสู่ธุรกิจชุมชนต่อไป
สำหรับทฤษฎีใหม่ขั้นต้นนั้นนะคะ เป็นการจัดสรรพื้นที่อยู่อาศัยและที่ทำกินค่ะ โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนตามอัตราส่วน สามสิบ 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 และ สิบ ค่ะ ซึ่งหมายถึงพื้นที่ส่วนหนึ่งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ขุดสระเก็บกักน้ำเพื่อใช้เก็บกักน้ำในฤดูฝน และใช้เสริมการปลูกพืชในฤดูแล้ง ตลอดจนการเลี้ยงสัตว์และพืชน้ำต่างๆพื้นที่ส่วนที่สองประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ปลูกข้าวในฤดูฝน เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวันสำหรับครอบครัวให้เพียงพอตลอดปี เพื่อตัดค่าใช้จ่ายและสามารถพึ่งตนเองได้ พื้นที่ส่วนที่สามประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชผัก พืชไร่ พืชสมุนไพรและอื่นๆ เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวัน หากเหลือบริโภคก็สามารถนำไปจำหน่ายได้ พื้นที่ส่วนที่สี่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ถนนหนทาง และโรงเรือนอื่นๆค่ะ
ครับในขั้นตอนที่หนึ่งนี้ก็เป็นทฤษฎีใหม่ที่เรียกว่าทำให้เกษตรกรนั้นมีพออยู่พอกินก่อน เมื่อในขั้นตอนนี้สมบูรณ์ดีแล้วแข็งแรงดีแล้ว จึงจะมาเข้าสู่ทฤษฎีใหม่ขั้นก้าวหน้า ก็คือ เมื่อได้ลงมือปฏิบัติตามขั้นที่หนึ่งของในที่ดินของตนได้ผลแล้ว เกษตรกรก็จะสามารถพัฒนาตนเองไปสู่ขั้นพออยู่พอกิน และตัดค่าใช้จ่ายลงเกือบหมด เรียกได้ว่ามีอิสระจากสภาพปัจจัยแวดล้อมภายนอก และเพื่อให้มีผลสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ก็จะสามารถดำเนินการในขั้นที่สอง ขั้นที่สาม ต่อไปตามลำดับก็คือ
ทฤษฎีใหม่ขั้นที่สองนะคะ เมื่อเกษตรกรเข้าใจในหลักการและได้ปฏิบัติในที่ดินของตนจนได้ผลแล้ว ก็จะเริ่มขั้นที่สอง คือให้เกษตรกรรวมพลังกันในรูปกลุ่มหรือว่าสหกรณ์ร่วมแรงร่วมใจกันดำเนินการในด้านต่างๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การผลิต ผลิตพันธุ์พืช เตรียมดิน แล้วก็ชลประทาน แล้วก็อื่นๆนะคะ เกษตรกรจะต้องร่วมมือในการผลิตโดยเริ่มต้นตั้งแต่เตรียมดิน การหาพันธุ์พืช ปุ๋ย การจัดหาน้ำและอื่นๆ เพื่อการเพาะปลูกค่ะ สอง การตลาดนะคะ ก็จะมีลานตักข้าว ยุ้ง เครื่องสีข้าว การจำหน่ายผลผลิต เมื่อมีผลผลิตแล้วจะต้องเตรียมการต่างๆ เพื่อการขยายผลผลิตให้ได้ประโยชน์สูงสุด ก็คือการเตรียมลานตากนะคะ การจัดหายุ้งข้าวรวบรวมข้าว เตรียมหาเครื่องสีข้าว ตลอดจนการรวมการขายผลผลิตให้ได้ราคาดี และลดค่าใช้จ่ายลง สาม การเป็นอยู่ในขณะเดียวกันนะคะ เกษตรกรก็จะต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีพอสมควร โดยมีปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต เช่น อาหารการกินต่างๆ กะปิ น้ำปลา เสื้อผ้าที่พอเพียงค่ะ สี่ สวัสดิการ การสาธารณสุข แต่ละชุมชนควรมีสวัสดิการและบริการที่จำเป็น เช่น มีสถานีอนามัย เมื่อยามป่วยไข้ หรือมีกองทุนไว้กู้ยืมเพื่อประโยชน์ในกิจกรรมต่างๆของชุมชน ห้า การศึกษาชุมชนควรมีบทบาทในการส่งเสริมการศึกษา เช่น มีกองทุนเพื่อการศึกษาเล่าเรียนให้แก่เยาวชนของชุมชนเอง หรือว่าทุนสำหรับศึกษาในระยะหลักสูตรที่อบรมสั้นๆก็ได้ค่ะ หก สังคมและศาสนา ชุมชนควรเป็นที่รวมในการพัฒนาสังคมและจิตใจ โดยมีศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยว กิจกรรมทั้งหมดดังกล่าวข้างต้นนะคะ จะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าส่วนราชการ องค์กรเอกชน ตลอดจนสมาชิกในชุมชนนั้นเป็นสำคัญค่ะ
ในทฤษฎีใหม่ขั้นที่สองเนี่ยจะเห็นถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์นะครับ เพราะว่าในความว่าองค์รวมจะไม่ได้มิติใดมิติหนึ่ง แต่จะเอาหลากหลายมิติที่เกี่ยวข้องกับสังคมชุมชน เข้ามามาเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ในขั้นที่สองนี้จึงจะต้องแข็งแรงขึ้นมาก่อน จึงจะเข้าสู่ทฤษฎีใหม่ขั้นที่สามได้ ซึ่งเมื่อดำเนินการผ่านพ้นขั้นที่สองแล้ว เกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรก็ควรจะพัฒนาก้าวหน้าไปสู่ขั้นที่สามต่อไปก็คือการติดต่อประสานงาน เพื่อจัดหาทุนหรือแหล่งเงิน เช่นธนาคารหรือบริษัทห้างร้านเอกชน มาช่วยในการลงทุนและพัฒนาคุณภาพชีวิต ทั้งนี้ทั้งฝ่ายเกษตรกรและฝ่ายธนาคารหรือบริษัทเอกชน จะต้องได้รับประโยชน์ร่วมกัน ก็คือเกษตรกรขายข้าวได้ในราคาที่สูง ก็คือไม่ถูกกดราคานั่นเอง ส่วนธนาคารหรือบริษัทเอกชน สามารถซื้อข้าวบริโภคได้ในราคาที่ต่ำ โดยการซื้อข้าวเปลือกตรงจากเกษตรกร และนำมาสีเอง ส่วนธนาคารหรือบริษัทเอกชนก็จะสามารถกระจายบุคลากร เพื่อไปดำเนินกิจกรรมต่างๆให้เกิดผลดียิ่งขึ้น
สำหรับข้อสำคัญที่ควรพิจารณานะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ การดำเนินการตามทฤษฎีใหม่นั้นมีปัจจัยประกอบหลายประการขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในแต่ละท้องถิ่น ฉะนั้นเกษตรกรควรขอรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ สอง การขุดสระนั้นจะต้องสามารถเก็บกักน้ำได้ เพราะว่าสภาพดินในแต่ละท้องถิ่นแตกต่างกันค่ะ เช่นดินร่วน ดินทราย ซึ่งเป็นดินไม่สามารถอุ้มน้ำได้ หรือเป็นดินเปรี้ยว ดินเค็ม ซึ่งอาจจะไม่เหมาะสมกับพืชที่ปลูกได้ ฉะนั้นจะต้องพิจารณาให้ดี และควรขอรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดิน หรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ในเรื่องการขุดสระนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ว่าต้องสำรวจดินด้วย
ใช่ครับ
คือน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ น้ำก็คือชีวิต อย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ย ท่านทรงให้ความสำคัญในเรื่องน้ำสำคัญที่สุด
ใช่ ถ้าดินไม่เก็บน้ำ
ไม่มีประโยชน์เลย จะปลูกอะไรไม่ได้นะคะ
ใช่ ถูกต้องครับ
สำหรับข้อสามนะคะ ขนาดของพื้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงคำนวณและคำนึงจากอัตราการถือครองที่ดิน แล้วเฉลี่ยครัวเรือนละ สิบห้า ไร่ แต่ให้พึงเข้าใจว่าอัตราส่วนเฉลี่ยขนาดพื้นที่นี้ไม่ใช่หลักตายตัวนะคะ หากพื้นที่การถือครองของเกษตรกรจะมีน้อยกว่าหรือมากกว่านี้ ก็สามารถนำอัตราส่วน สามสิบ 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 สิบ ไปปรับใช้ได้ โดยถือเกณฑ์เฉลี่ยค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งในอัตราส่วนนี้นะคะ ก็ได้มีการทดลองจริงแล้ว ที่ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง ที่มีพื้นที่นะคะ ไม่ถึง สิบห้า ไร่ แต่ก็สามารถบริหารจัดการโดยใช้สูตรนี้มีการปลูกข้าวนะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาได้เช่นเดียวกันค่ะ
เรียกว่าบริหารจัดการพื้นที่ในพื้นที่นี้ให้เหมาะสมกับบริบทพื้นที่ของตัวเองที่มีอยู่
ใช่ค่ะอย่าได้ท้อแท้ว่าตัวเองมีพื้นที่น้อยแล้วจะทำไม่ได้ต้องรอให้ถึงสิบห้า
ครับ อ่า
ไร่ไม่ใช่นะคะ
ก็เฉลี่ยตามสัดส่วนที่พระองค์ทรงให้พระราชทานแนวทางเอาไว้
ใช่แล้วค่ะ เป็นสูตรนะคะทานน้อยก็ใช้น้อยนะคะ
ครับ
ทานมากก็ใช้พื้นที่มากนั่นเองค่ะ
ครับ
และในข้อสี่ค่ะ การปลูกพืชหลายชนิดนะคะ เช่นข้าว ซึ่งเป็นพืชหลักไม้ผล พืชผัก พืชไร่ และพืชสมุนไพร อีกทั้งยังมีการเลี้ยงปลาหรือว่าสัตว์อื่นๆ ซึ่งเกษตรกรสามารถนำมาบริโภคได้ตลอดทั้งปี เป็นการลดค่าใช้จ่ายในส่วนของอาหารสำหรับครอบครัวได้ และส่วนที่เหลือสามารถนำจำหน่ายได้เป็นรายได้แก่ครอบครัวได้อีก ห้า ความร่วมมือร่วมใจของชุมชนจะเป็นกำลังสำคัญในการปฏิบัติตามหลักทฤษฎีใหม่ เช่น การลงแรงช่วยเหลือกัน หรือที่เรียกว่าการลงแขก นอกจากจะทำให้เกิดความสามัคคีในชุมชนแล้ว ยังเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการจ้างแรงงานได้อีกด้วยค่ะ และในข้อที่หก ในระหว่างการขุดสระน้ำจะมีดินที่ถูกขุดขึ้นมาเป็นจำนวนมาก หน้าดินซึ่งเป็นดินดีควรนำไปกองไว้ต่างหาก เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการปลูกพืชต่างๆในภายหลัง โดยนำมาเกลี่ยคลุมดินชั้นล่างที่เป็นดินไม่ดี ซึ่งอาจจะนำมาถมเป็นขอบสระน้ำ หรือว่ายกร่องสำหรับปลูกไม้ผลได้อีกด้วยค่ะ
ครับ อันนี้คือความละเอียดรอบคอบในการที่ทำแต่ละทุกอย่างแต่ละขั้นตอนแม้กระทั่งดินที่ถูกขุดขึ้นมาก็ยังถูกจำแนกออกมาว่าถ้าเป็นหน้าดินเนี่ยควรจะแยกเอาไว้เพื่อจะเอามาใช้เพาะปลูกภายหลังนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วพระองค์ยังทรงพระราชทานแนวทางหรือเงื่อนไขสำคัญในการดำเนินงานเรื่องนี้ก็คือเมื่อวันที่สี่ธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ณ ศาลาดุสิดาลัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็ได้มีพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่าการทำทฤษฎีใหม่นี้ไม่ใช่ของง่ายๆแล้วแต่ที่แล้วแต่โอกาสและแล้วแต่งบประมาณเพราะว่าเดี๋ยวนี้ประชาชนทราบถึงทฤษฎีใหม่นี้กว้างขวางและแต่ละคนก็อยากได้ให้ทางราชการขุดสระแล้วช่วยแต่มันไม่ใช่สิ่งง่ายนักบางแห่งขุดแล้วไม่มีน้ำแม้จะมีฝนน้ำก็อยู่ไม่ได้เพราะว่ามันรั่วหรือว่าบางทีก็เป็นที่รับน้ำไม่ได้ทฤษฎีใหม่นี้จึงต้องมีพื้นที่ที่เหมาะสมด้วยฉะนั้นการที่จะปฏิบัติตามทฤษฎีใหม่หรืออีกในหนึ่งปฏิบัติเพื่อหาน้ำให้แก่เกษตรกรเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ง่ายต้องช่วยทำนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องช่วยกันหลายๆฝ่าย แล้วก็ต้องวิเคราะห์วิจัยด้วยว่าจะทำได้ไหม
ใช่ครับ
ทำได้ขนาดไหน ไม่งั้นทำไปก็อาจจะเสียเปล่าด้วยในพื้นที่นั้นนะคะ
ในส่วนของหลักการทรงงานข้อนี้ในภาพองค์รวมในในมุมมองส่วนตัวของผมเองเนี่ยก็มีมุมมองอยู่ส่วนหนึ่งที่ตอนนี้ด้วยความที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วคนก็ส่วนมากก็มีความเร่งร้อนอยากจะได้ผลสัมฤทธิ์เร็วๆอย่างเช่นผมขอยกตัวอย่างเรื่องการรักษาพยาบาลที่ผ่านมาในชีวิตของเราอาจจะคุ้นเคยกับการรักษาพยาบาลด้วยวิถีทางตะวันตกซึ่งให้ผลเร็วในขณะที่วิธีคิดของตะวันตกคือมีอาการตรงไหนไปแก้ตรงนั้นในขณะที่วิธีการแบบแพทย์แผนไทยหรือแผนโบราณเราจะมองที่องค์รวมมากกว่าเราจะเน้นที่การฟื้นฟูร่างกายเน้นที่การป้องกันหรือถ้าจะรักษาก็จะเป็นการเน้นรักษาภาพรวมไม่เน้นรักษาแบบอาการเจาะจงอาการใดอาการหนึ่งซึ่งมันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยผมชอบวิธีการที่จะรักษาเป็นภาพรวมหรือมิติของการเชิงป้องกันเอาไว้ก่อนอย่างเช่นแม้กระทั่งการที่เราจะใช้ชีวิตในแต่ละวันการรับประทานอาหารถ้าถ้าเน้นไปทางตะวันตกเน้นการเติบโตเร็วๆและเด็กทุกวันนี้ชอบเน้นทานอาหารที่เรียกว่าเป็นฟาสต์ฟู้ดหรือจริงๆมันคือจังก์ฟู้ดด้วยซ้ำแล้วก็ร้านอาหารที่เป็นที่นิยมที่เป็นแนวทางตะวันตกก็เข้ามาในเมืองไทยเยอะมากๆหลายแบรนด์หลายยี่ห้อแล้วก็รสชาติก็จะเป็นที่ถูกใจแล้วก็ถูกต้องรสนิยมของวัยรุ่นด้วยซึ่งไอ้ปัจจัยพวกนี้ครับจริงๆแล้วพื้นฐานส่วนหนึ่งเนี่ยมันคือมันทำให้สุขภาพของเด็กไม่แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็อาหารที่อยู่ในนี้มันเกิดจากการเร่งการเจริญเติบโต
ไม่ว่าจะเป็นยาหรือฮอร์โมน
ฮอร์โมน
ซึ่งก็จะเป็นผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของมนุษย์ที่รับประทานเข้าไปด้วย
ใช่ครับ ใช่
ซึ่งอันนี้ก็เห็นด้วยกับอาจารย์นะคะ ว่าควรที่จะป้องกันมากกว่าที่จะทำอะไรที่เสียหายไปแล้ว แล้วค่อยมารักษาทีหลัง
ใช่ครับ
เพราะว่าบางเรื่องบางโรคบางอาการนะคะ มารักษาทีหลังอ่ะ แต่สภาพร่างกายอ่ะ บางส่วนมันก็ไม่สามารถที่จะเรียกกลับคืนมาได้เหมือนเดิมแล้ว ดังนั้นวิธีการที่จะทำให้การคุ้มครองป้องกันไว้ก่อนเนี่ย ดิฉันเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าที่จะไปรักษาหลังจากที่เกิดเรื่องแล้ว
ใช่ครับหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้การรักษามันก็มีหลากหลายวิธี บางคนก็อย่างเช่นเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นแพทย์แผนปัจจุบันทางตะวันตกคือต้องผ่าอย่างเดียว แต่ในทางตะวันออกเราอาจจะสามารถใช้วิธีการที่เป็นองค์รวมมากกว่า หมายถึงว่าทำวิธีฟื้นฟูร่างกายขึ้นมาใหม่ทั้งหมดอยู่กับมะเร็งได้ แล้วก็ไม่ทานอาหารที่มันไปกระตุ้นทำให้มะเร็งขยายตัว ซึ่งวิธีการเนี้ยเราก็สามารถเลือกใช้ได้
พูดถึงเรื่องมะเร็งแล้ว
ครับ
ดิฉันรู้จักกับพี่ท่านหนึ่งที่อยู่ในวงการท่านเป็นทหารด้วยเป็นนักคิดนักเขียนแล้วก็เป็นนักสร้างคอนเทนต์
อา ครับ
นะคะคือว่าพี่ท่านเนี้ยค่ะเป็นมะเร็งมะเร็งในขณะที่ว่านอนติดเตียงเลยทีเดียว
ครับ โอ้
ใช่ค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราสงสารพี่เขาอะแล้วเราก็เหมือนทำใจแต่ว่าจะได้ส่งของขวัญไปเยี่ยมแล้วหลังจากนั้นเจอกันอีกครั้งอะค่ะเจอกันในมาดไหนรู้ไหมคะ
อืม ยังไงครับ
กลับมาเป็นวิทยากร
โอ้
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวเกษียณไปแล้ว
สร้างแรงบันดาลใจได้เลย
ใช่ค่ะก็เลยแบบโอ๊ยพี่ทำไมกลับมาได้แล้วคือยังหนุ่มเหมือนเดิมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนหน้านี้พี่ป่วยหนักมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยพี่กลับมาได้ไงพี่บอกว่าผมมีแรงบันดาลใจในการที่จะสู้ขึ้นมาผมมีหลายสิ่งที่อยากทำวิธีการของพี่อะค่ะก็คือว่าออกกำลังกายโดยการที่ปั่นจักรยาน
อา อืม
เหมือนกับพอร่างกายเข้าโรงพยาบาลแล้วทำคีโมแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเขากลับขึ้นมาได้แต่กลับขึ้นมาได้เขาต้องฉุดตัวเองขึ้นมาด้วยว่าพอเขามีแรงอ่ะเขาจะต้องออกกำลังกายเขาจะต้องเปลี่ยนวิธีการกินต่างๆทั้งหมด
อา เรียกว่าฟื้นฟูร่างกายตัวเองขึ้นมาแบบองค์รวมเลย
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับ
วิธีนี้เป็น เป็นผสมผสานเนาะ
ใช่
จากแพทย์แผนใหม่พอร่างกายตัวเองฟื้นฟูขึ้นมา
แผนใหม่
แล้วก็มาแก้ที่ต้นทางเลยคราวเนี้ย
ใช่ค่ะแก้ได้นู่นนะเริ่มใหม่เหมือนกับ
อา
reset ตัวเองใหม่เลยไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินการใช้ชีวิตการออกกำลังกายเขาบอกว่าที่เคยดื่มแอลกอฮอล์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็หยุดไปเลยเลิกไปเลย
อืม อา ถ้าพูดนี้ผมพอจะนึกชื่อออก
ใช่ แต่ไม่กล้าเอ่ยชื่อเพราะว่ายังไม่ได้ขออนุญาตไงคะก็เลยเอายกมาเป็นเคสนั่นขออนุญาตค่ะพลตรีสนิโรธธรรมยศนี่เอง
อา อ๋อจริง ๆเรื่องดีท่านน่าจะพูดได้เนาะ อา ๆ อันนี้เป็นวิทยากรที่ผมเองก็ชื่นชมในส่วนตัวท่าน เพราะว่าอันนี้มันเป็นหลักสำคัญของทางจิตวิทยาด้วยนะครับ คือถ้าท่านใดก็ตามแต่ที่บอกตัวเองว่าฉันไม่รู้จะอยู่ไปทำไม สิ่งที่ฉันต้องทำฉันทำเสร็จแล้ว วิธีการสื่อสารแบบนี้มันหมายความว่าเรากำลังบอกกับตัวเองว่าเราไม่มีแรงจูงใจหรือไม่มีจุดเป้าหมายที่จะใช้ชีวิตอยู่ มันแปลว่าเราพร้อมเสียชีวิต
<laughs> ค่ะ
และการสื่อสารแบบนี้ซ้ำๆ มันจะทำให้เราเสียชีวิตเร็วขึ้นเพราะเราไม่มีคุณค่าในการยึดเหนี่ยวที่จะอยู่ต่อ
อืมใช่ ค่ะ
ในขณะที่พอท่านพลตรีเสนิโรธธรรมยศพูดถึงเนี่ย มันแปลว่าเขามีแรงบันดาลใจ เขามีเป้าหมายที่จะทำ เขามีจุดมุ่งหมายที่จะอยู่ไปเพื่ออะไร
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งทางจิตวิทยาเขาเรียกว่าเหตุผลสำคัญในการมีชีวิตอยู่ของมนุษย์
ใช่
ถ้าทุกคนมี มันแปลว่าไม่ว่าคุณจะเผชิญอะไรอยู่ก็ตามแต่ คุณจะสามารถก้าวข้ามทุกเหตุการณ์ความท้าทายแม้กระทั่งโรคภัยบางอย่าง
อุปสรรคนั้น
เราจะสามารถก้าวข้ามได้
ค่ะ
เพราะเรารู้ว่าเราต้องอยู่ไปเพื่ออะไร
แต่ว่าทริคสำคัญที่พี่หนุ่มเคยเล่าให้ฟังนะคะอันนี้เป็นข้อพึงระวังไว้
ครับ
พี่จะคิดอยู่เสมอว่าไม่ใช่หายนะคะคือปัจจุบันเนี่ยไปตรวจแล้วเนี่ยไม่เจอเชื้อมะเร็งก็จริงแต่พี่บอกว่ามันยังคงอยู่ถ้าเรากลับไปทำตัวที่ไม่เป็นผลดีต่อร่างกายเหมือนเดิมไปรับประทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพเหมือนเดิม
อา อา
ไม่ออกกำลังกาย มันก็จะกลับมาค่ะ
อันนี้เรียกว่าไม่ชะล่าใจหรือไม่ใช้ชีวิตอย่างประมาท
ใช่ค่ะ
พึงระมัดระวังตัวเองอยู่ว่าเราเคยเจอสภาพแบบนี้เพราะเราเคยใช้ชีวิตแบบนี้มา
ค่ะ ก็ไปเข้ากับหลักการทรงงานก็คือทำเรื่อยๆค่ะ ทำอย่างสม่ำเสมอ
อ่าใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำแบบองค์รวมด้วยก็คือถ้าเราพร้อมร่างกายเราทำสมบูรณ์ในภาพรวม มันก็จะไม่มีอาการเจ็บปวดที่มันเป็นจุดเล็กๆบางจุด ถ้าองค์รวมดีทุกอย่างก็จะสมบูรณ์สวยงาม
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็สำหรับหลักการทรงงานนะคะ ในข้อต่อไปค่ะ ก็คือการประหยัดเรียบง่ายได้ประโยชน์สูงสุด
อันนี้เป็นหลักข้อที่สิบสองแล้วนะครับ ในเรื่องความประหยัดนี้นะครับ ประชาชนชาวไทยคงทราบกันดีว่าเรื่องส่วนพระองค์ทรงประหยัดมาก ดังที่เราเคยเห็นกันว่าหลอดยาสีพระทนนั้นทรงใช้อย่างคุ้มค่าอย่างไร หรือแม้กระทั่งฉลองพระองค์แต่ละองค์ทรงใช้อยู่เป็นเวลานาน ขณะเดียวกันการพัฒนาและช่วยเหลือราษฎรก็ทรงใช้หลักการแก้ไขปัญหาด้วยความเรียบง่ายและประหยัด ราษฎรสามารถทำได้เอง หาได้ในท้องถิ่น และประยุกต์ใช้สิ่งที่มีอยู่ในภูมิภาคนั้นมาแก้ไขปัญหา โดยไม่ต้องลงทุนสูง หรือใช้เทคโนโลยีที่ยุ่งยากนัก ทรงให้ใช้หลักคุ้มค่า ไม่ใช่คุ้มทุนเสมอไป ซึ่งหมายถึงปัญหาของมนุษย์คิดเป็นราคาไม่ได้ อย่าไปเน้นกำไร หากแต่เราต้องจัดการให้ความทุกข์เขาหมดไปให้ได้ และเน้นความยั่งยืนและประโยชน์สุข
ดิฉันขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องหลอดสีพระทน
อ่า
เราได้ยินเสียงเล่าว่ามันจะใช้ได้อะไรขนาดไหนกันนะรีบขนาดไหนกันที่ขนาดข้าราชบริพารยังตกใจ ดิฉันเคยไปค่ะเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ในมูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์ที่พระรามเก้า
ครับ อืม
แล้วก็ได้ไปเห็นของจริงๆค่ะ คือเรียบแป้เกือบจะเป็นแผ่นกระดาษเลย
เรียกว่าแทบไม่เหนือเนื้อยาสีฟันอยู่ในในหลอดนั้นเลยถูกไหมครับ
บีบยังไงก็เอารถทับก็น่าจะไม่มียาออกมาแล้วอะค่ะ มันบางมากค่ะ
อ่าเพราะจริงๆผมอย่างผมเองเนี่ยมีมีประสบการณ์ที่ว่าเออเราบีบยาสีฟันเนาะแล้วจริงๆเชื่อไหมครับว่าไอ้การบีบยาสีฟันที่แตกต่างกันเนี่ยมันทำให้คนในครอบครัว บางทีเกิดข้อขัดแย้งกัน
ค่ะ
เพราะหลักการบีบที่ถูกต้องเนี่ยที่ดีเนี่ยในความเห็นส่วนตัวผมก็แล้วกันเนาะเราต้องบีบจากข้างล่าง
อ่าใช่
ก็ไล่ๆขึ้นมาแต่บางคนก็จะบีบข้างบนแล้วมันออกมาง่าย
ค่ะ แล้วมันก็ไหลลงไปข้างล่างอีกแล้วเราต้องคอย
ๆอ่า ใช่
ไล่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบน
ใช่
อืม เอางี้ดีกว่าค่ะ ทางสายกลาง <laughs> ตรงกลางเลยแล้วกัน
<laughs> ตรงกลาง
จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันใช่ไหมคะ
แต่คือลักษณะหลอดยาสีฟันเมื่อก่อนมันก็จะเป็นลักษณะเป็นโลหะ
ใช่ค่ะ
ก็ก็สามารถไล่ๆจากข้างล่างแล้วบีบกดย้อนขึ้นไปข้างบนมันก็จะเรียกว่าใช้อย่างประหยัดคุ้มค่า
มันก็สามารถคงตัว แต่ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นพลาสติกผสมอะนะคะ มันก็อาจจะมีติดลงเหลืออยู่บ้าง แต่ถ้าเราจะคุ้มค่าจริงๆก็คือเอากรรไกรหั่นแล้วเอาแปรงสีฟันลงไป
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ค่อยมีใครทำนะคะ ถ้าจะขนาดนั้น
ทำยังไงนะ
ก็คือเอากรรไกรตัดไงคะตัดก้น
อ๋อ
ตัดก้นของหลอดยาสีฟัน
ตัดเพื่อจะดูว่ามันมีเนื้อยาสีฟันอยู่ตรงไหนบ้าง
ใช่ แล้วก็เอาแปรงสีฟัน
อันนี้ไม่เคยทำกันนะเหมือนกัน
คดลงมาค่ะ
ซึ่งหลักนี้นะครับถ้าจริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้ในการใช้ชีวิตของเราเมื่อก่อนเนี่ยไม่ทราบน้องทัศน์ทันไหม
ค่ะ
คือ เวลาเราไปโรงเรียนนะครับ เสื้อผ้าเราก็รับจากรุ่นพี่ หรือใครที่อายุมากกว่าเราหรือตัวโตกว่าเรา แล้วก็ใช้แล้ว
ค่ะ
แล้วเขาตัวโตมากขึ้น เขาใช้ชุดนั้นไม่ได้แล้ว เราก็รับส่งต่อมาแล้วก็มาแก้ปักชื่อใหม่
อ๋อ ด้วยความที่เป็นพี่คนโตก็เลยไม่ได้รับมาจากใคร
อืม
จะเป็นผู้ให้มากกว่า
ส่งต่อให้น้อง
ส่งต่อให้น้อง
หรือแม้กระทั่งหนังสือตำราเรียน
ก็ส่งต่อให้น้องเหมือนกัน
อ่าก็ส่งต่อกันเหมือนกันแบบเนี้ย
ใช่
ซึ่งถ้าเทียบกับยุคสมัยเนี้ย มันก็แน่นอนว่ามันจะลดการใช้กระดาษลง แต่ว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้มันก็ไม่ใช่แล้วล่ะ
ใช่ค่ะ ก็ไม่ใช่แล้ว
เพราะทุกวันนี้เด็กไม่ได้เรียนจากหนังสือแบบแบบเรา หรืออาจยังมีอยู่แต่น่าจะลดสัดส่วนลง
ค่ะ ก็ยังมีอยู่
นะครับ ซึ่งวิธีการแบบนี้มันถึงว่าเราจะใช้ชีวิตได้อย่างง่ายขึ้น บางบ้านนะครับที่ผมไปดู โอ้โห เสื้อผ้าการแต่งกายชุดในบ้านเยอะมากๆ แล้วถามว่าบางชุดที่ซื้อมา ผมเคยไปฟังอาจารย์ท่านหนึ่งท่านกล่าวว่าท่านเคยไปเลือกซื้อชุด ชุดที่ชอบมากๆชุดหนึ่งเนี่ย เราจะใช้การใช้ชีวิตให้มันประหยัดเรียบง่ายได้ยังไง ก็ไปเจอไปเดินในตลาดนัด แล้วไปเจอชุดที่ชอบมากๆชุดหนึ่ง อยากได้ ทันทีที่หยิบชุดนั้นขึ้นมา อาจารย์ก็ถามตัวเองในใจว่า ฉันจะเอาชุดนี้ไปทำอะไร ก็ได้คำตอบว่าเออ ชุดนี้มันน่าจะเหมาะกับงานราตรี เพราะมันใส่แล้วสวย มันจะทำให้รูปร่างเราดูสูง ดูหุ่น รูปร่างสมส่วน คำถามต่อมาคือ ฉันเคยไปงานราตรี
กี่ครั้งในชีวิต
ล่าสุดกี่ปี
เมื่อไหร่
และถ้าเกิดฉันเอาไป
จะได้ใช้เมื่อไหร่
ฉันจะได้ใช้เมื่อไหร่
แล้วจะคุ้มไหมราคานี้ใช่ไหมคะ
และ อ่ะ เทคนิคของอาจารย์นี่คือ ท่านก็บอกว่าเออ คิดแล้วเออ มันก็ไม่ได้ แต่มันก็เสียดาย แต่ก็อยากได้อยู่ ก็ ก็ไปจับลูบๆคำ เพราะมันหายอยาก
ค่ะ
แล้วก็เดินวนสองรอบ
แล้วซื้อไหมคะ
แล้วก็ไม่ซื้อเพราะ
เออ
เพราะมันไม่มีเหตุผลว่าจะซื้อไปทำอะไร
อันนี้มีสติมากเลยนะคะ มีน้อยคนที่จะคิดได้อย่างนี้นะคะ
ใช่ ใช่
มีสติหยุดคิดเป็นเหตุเป็นผล
อ่า
บางคนเนี่ยซื้อมาแล้วค่อยมาคิดทีหลังเยอะแยะมากมายอืม
ถูกครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเอาหลักคิดอาจารย์นี้มาใช้ก็คือ ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้ออะไร
ค่ะ
ดูหน่อยว่าโอกาสใช้งานเราความคุ้มค่าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมันมีกี่มากน้อย
อืม ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ให้คิดถึงความประหยัดแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดเอาไว้เพื่อให้คุ้มค่าต่อเงินที่จะใช้ไป
ใช่ครับ ใช่ และที่สำคัญคือมีมียุคหนึ่งเนี่ย มีหลายบ้านที่ผมไปดูในตู้โชว์ในแม้กระทั่งในห้องครัว มีถ้วยจานสวยๆอยู่เยอะแยะมากมายไปเลย แล้วก็ซื้อมาในราคาสูงด้วย
ค่ะ
แต่ถ้วยจานที่ใช้ในชีวิตจริงก็คือถ้วยที่แถมมาพร้อมกับสบู่ยาสีฟันอะไรพวกนั้นมากกว่า เพราะฉะนั้นหลักของการประหยัดเรียบง่าย อาจารย์สอนผมทิ้งท้ายให้เป็นหลักการในการที่ว่าเราจะต้องใช้เงินให้มันสมดุลกับรายรับของเราเนาะอาจารย์ของผมเนี่ยที่ผมก็จำมาเลยก็คือมันมีหลักคิดแค่สามข้อ ก็คือข้อหนึ่งดูว่ารายรับกับรายจ่ายของเรามันสมดุลไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมดุลก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ถ้าไม่สมดุลก็มาดูข้อสองครับ อะไรที่เคยจ่ายแล้วไม่ต้องจ่ายคือรายได้ที่เพิ่ม เช่นบางคน ทุกเดือนหรือทุกสัปดาห์ต้องไปกินข้าวนอกบ้านทุกวันศุกร์รายรายจ่ายในการกินข้าวนอกบ้านแต่ละครั้งสัปดาห์ละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท หรือบางคนกินน้ำอัดลม หรือบางคนไปดูหนังฟังเพลง หรือบางคนสูบบุหรี่ทานเหล้าถ้าตัดสิ่งที่เคยใช้พวกนี้สิ่งที่เคยจ่ายแล้วไม่ต้องจ่ายคือรายได้ที่เพิ่มเชื่อไหมครับบางมีบางคนเนี่ยเราให้ไปทำเวิร์กช็อปเนี่ยบางคนประหยัดได้เดือนละหลายหมื่น
อืม
จากรายจ่ายที่ไม่จำเป็น
เดี๋ยวนะคะเดือนละหลายหมื่นนี่เขาได้เงินเดือนเป็นแสนเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
บางคนมีรายได้มากจริงๆ
ค่ะ
โอ้โหแค่ดื่มไวน์สัปดาห์ทุกวันกับเพื่อนถูกไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
ไวน์ขวดละเป็นหมื่นก็มี
ค่ะค่ะ
และทุกสัปดาห์ต้องมารวมกันอยู่หรือไม่สูบบุหรี่ซิการ์ราคา
อ๋อ อืม
สูงๆอย่างเงี้ยและของพวกเนี้ย ไม่ได้จำเป็นคืออะไรก็ตามแต่ที่มันตัดแล้วไม่กระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของเรา ถ้าต้องการมีรายได้เพิ่ม มันจุดนี้ช่วยได้อะไรที่เคยจ่ายแล้วไม่ต้องจ่ายอันนี้คือส่วนรายได้ที่มันเพิ่มถ้าทำข้อหนึ่งข้อสองแล้วยังไม่พอให้ทันข้อสามครับก็คือ ต้องหางาน ทำเพื่อเพิ่มรายได้แล้วล่ะ
เพิ่ม อืม
ซึ่งวิธีการก็หลากหลาย
ค่ะ
ครับ
นี่เราก็ไม่อยากที่จะเหนื่อยเพิ่มนะคะก็ขอแนะนำให้ประหยัดดีกว่าที่จะหางานเพิ่มเราจะได้มีเวลาไปพักผ่อนกัน
ใช่ อ่าถูกต้องครับ
ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะรายการเพื่อสังคมไทยก็ได้จบลงแล้วนะคะเราก็ได้พูดกันไปในหัวข้อหลักการทรงงานที่สิบเอ็ดก็คือองค์รวมแล้วก็ประหยัดเรียบง่ายและได้ประโยชน์สูงสุดสำหรับในตอนต่อไปนะคะเราก็จะยังนำเสนอสาระดีๆอีกเช่นเคยนะคะในวันนี้นะคะดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ
และผมพลตรีนเรศ ถากุลโกราครับ
เราทั้งสองคนขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กองบัญชาการกองทัพไทย รับสมัครบุคคลพลเรือน เข้ารับราชการจำนวน สี่สิบห้า อัตรา ประเภทนายทหารสัญญาบัตร สิบ อัตรา และนายทหารประทวน สามสิบห้า อัตรา โดยนายทหารสัญญาบัตรจะต้องมีอายุไม่เกิน สามสิบห้า ปี นายทหารประทวนจะต้องมีอายุไม่เกิน สามสิบ ปี ทั้งนี้คุณสมบัติของผู้มีสิทธิสมัครจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย และเป็นผู้มีคุณวุฒิการศึกษา สาขาวิชา เพศ คุณลักษณะเฉพาะ และคุณสมบัติอื่นๆ ตามที่ทางราชการกำหนดไว้ เปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ต ระหว่างวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถติดตามรายละเอียดและสมัครสอบได้ทางเว็บไซต์กองบัญชาการกองทัพไทย หรือติดต่อสอบถามได้ที่กรมกำลังพลทหาร โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด สาม สาม สอง หก เจ็ด และ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง สาม เจ็ด ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป